เฮ้ยไอ้ดอกมีรอบ5 ทุ่มใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ไอ้ดอก
เฮ้ยวันที่9หนับหนุน ไอ้นี่มานะ เซิร์ฟหลัก เดี๋ยวเตรียมตัวใครที่ไม่มีอาวุธไปขึ้นอาวุธไว้ด่วนนะ
การันตีรถคันหนึ่งได้นี่ลุง
ใช่เหรอ
มีการันตีด้วย
เราต้องอัพเข้าไปอัปเกรดรถด้วยนะ
โรงพยาบาลแล้วพี่นิวพี่
รถประมูลเรามีเยอะป่าวะรถประมูลเราอะ
ครับลุง
เรามีเยอะป่ะรถประมูลเซิร์ฟหลักอะ
ครับส่วนตัวก็เยอะครับ
ข้าวเสร็จแล้วนะ
ครบ30ป่ะครบ30คันป่ะ
ผมยังไม่ได้ปล้นนะผมขอปล้นก่อนนะ
ไม่แน่ใจครับลุงแต่ผมว่า20อะมีครับ
อ้าวหมอชุบปะเหรอ
แล้วรถกบอ่ะ รถเขา ใครยังไม่มีอาวุธเซิร์ฟหลักบ้างวะแก๊งเราเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะน่าจะเยอะป่ะ
ก็ไม่มีป้าก็ไม่มี
ป้าแค่ป้าคนใหม่ไหม แค่ป้าคนใหม่ครับ
ไหนก็บอกไม่มี
เออป้ากันไหนเพราะมาโคมีแล้ว
ไอ้ดิดอะพี่เก๋ ไอ้ดิดอะ
แบงมานะมาดิ ขาดสอง ได้ขาดสอง
กำลังไป
ไม่เหลือปะ
หัวใจกำลังไปหนึ่งหัวใจกำลังไปหนึ่ง หัวใจกำลังไปหนึ่งนะน้อง
ทำไมเสียงไมค์ลุงแปลก
อ๋อมันอยู่ไกลมันอยู่ไกล กูลืม อยู่ไกลจัดเลยอะอยู่หลังคอมกูอะ เมื่อวานนี้จัดโต๊ะใหม่อะ
เสียงลุงดูกล้องๆตอนนี้
ๆเสียงมันแบบกล้อง
ใกล้ใกล้สู่ไม้โอ่งยัง
ก่อนเลยครับลุงกำลังไปกระทืบลุง
จะกลับสู่ยุคไมโอ่งนะครับแม่นะครับน่ากลัว
กูลงมาแล้วนะ คนไม่เต็มนะข้างในอ่ะ
ไว้ไอ้แฟงเหมือนพวกโปเล่นนะ
เฮ้ยแฟงแฟง
แฟง พี่แฟงเริ่ม
อะไร เฮ้ยมึงเรียกไปดิ
หน่อยที่เดิมพี่จุกพี่จุก
พี่จุกอย่าแทรกดิ
เออจะมีดิพี่เอาไว้อยู่แล้วแฟงพี่ไป
ผมไม่เห็นอะไรเลยผมไม่เห็นอะไรเลยผมต้องวิ่งออกมาก่อน
วิ่ง
มีใครตามไหมเพื่อนเราอ่ะผมดูให้โอเค ผมไม่เห็นอะไรเลย
เอาเพื่อนไปชุบก่อน
ธนเทพขีดล่าง 2406 ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
หน่อยพี่ปืนอยู่เคาน์เตอร์เนี่ย
อยู่
พี่ปืนเดี๋ยวก็จะ มียาเลยมียาเลยพี่แฟงพี่แฟง
อย่าเลยอย่าเลย ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
เอาศพไปก่อนเลย ศพไปก่อนเลยต้องอะไรนี่ ไอ้จอนะส่งมา
ทีมให้พี่จุก
ไอ้กูอยู่ข้างนอก
หมดยัง
ยัง
ไม่ไหวเหรอวะไอ้เหี้ย ปืนเลยปืนเลย
แดงแดงผมพี่อุ้ย
ไอ้เหี้ยแปลงตัวอย่างลำอ่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้อุ้ม40 45 นาทีน่าจะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมอุ้ม45เหมือนเดิม
พี่จุก
เหมือนเดิม หมายถึงเซิร์ฟหลักนะ Freedom 20 นาที ช้านะไอ้เหี้ยเอาจริงๆอ่ะคนอุ้มอ่ะ20 นาทีอ่ะโคตรช้าไอ้เหี้ย ถ้าหมายถึงลากก็45 นาทีเหมือนเดิมเปลี่ยนแล้ว40 นาทีเหรอ เอาเหรอ
เหลือ30 วินี่ของอัดแป้งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากเดิมพันกับจุกเหม็นจังเลยเว้ย
พี่จุก
ไปยังอ่ะ
พี่จุกพี่จุก
ว่า เดี๋ยวพอแล้วลุงไม่เอาครับผมกลัวครับ
อยากเดิมพันจังเลยเว้ย
เขาพุ่งเว้ยไม่เอากลัว frame rate ของพุ่งมึงไหวเหรอ400อ่ะไอ้สัตว์มึง frame rate 100เดียวมึงตีเขามึงบ้าเหรอ
โอ้มันไหวครับ
มึงก็เอาดิมึงก็เอาดิมึงก็เอาเขาดิ
เดี๋ยวนี้ไอ้จุกมันกลัวผมแล้วเว้ย ไอ้จุกมันกลัวผมแล้วเว้ยตอนเนี้ย ไอ้จุกมันกลัวผมแล้วเว้ยแต่ไอ้ตีมันไม่กล้าเว้ยแต่ไอ้ตีมันเอาไอ้ตีกูไปขอหนึ่งหนึ่งกับเฮียจุกไอ้จุกไม่กล้ากูแล้วเว้ย
ไม่บักไม่บัก
ไม่รู้อ่ะแต่มันไม่กล้ากับกูอ่ะแต่กับมึงมันกล้ามันบอกอ่ะ
อยู่แล้วดิเล่นไม่เป็นไม่ได้เก่งนี่ ไม่ได้ซ้อมเลยเลย สรุปเขาประชุมแล้วเขายังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อะไรไม่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเขาน่าจัดการมั้ง หน่วย support เนี่ย จะได้รู้ไงสมมติเล่นกันอย่างเงี้ยเราต้องไปเชี่ยบอกไอ้เชี่ยเซิร์กไปบอกไอ้เชี่ยเวสอย่างเงี้ยตอนตีกันกลางล่าสุดอะเห็นปะเราต้องไปเดินบอกอะ เดี๋ยวเขาจัดการเลย ตอนนี้ APS วิ่งไม่ถึง400 500แล้วผมลดคอลงมาครับไม่งั้นจอฟ้า เฮ้ยกูจูนคอไปแล้วไอ้เต๋ คอ CPU อ่ะ อัปเกรดนะใช่กูจูนไปเลย คือตอนเนี้ยอาการจอฟ้ากูไม่มีแล้วกูไปลดคอลงจาก 6,200 ใช่ป่ะ คอคอมกูมันวิ่งได้ 6,200 มันเลยจอฟ้า ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 5,800 ไม่ฟ้าละแล้วก็ปรับ NVIDIA ที่บูตแบบที่มึงทำด้วยไอ NVIDIA ลื่นปื๊ด
แล้ว
ดีขึ้น
ลื่นปื๊ด
ได้ไม่ฟ้าด้วย ตอนนี้ก็ทำคอมไปแล้วแต่ตอนนี้ไอนี่แรงสัตว์เลยนะไอ AMD ตัวใหม่อ่ะ มึงเอานะ ต้องอัพนะแรงจัด
ได้ครับไว้ถ้ามีโอกาสนะ
ดับเพลิงเดี๋ยวก็มาเขาแก้ระบบชุดใหญ่เลย ดับเพลิงเดี๋ยวก็มา ขาดใครอ่ะทำไมขาดไป5 คนเลยวะนะ เข้าวองกันดิ
ก็จะมี ไหน
ลาคนหนึ่ง
ไหนที่ลามาโค ว่าไงนะเมดิส
บอกว่าเลทอะครับพี่ที่บอก
มาโค
แต่มาอีก2ป่ะน่ะ
ลุงพรุ่งนี้ลุงซ้อมไหมครับ
ได้หมดแล้วแต่มึงอ่ะซ้อมได้แต่ขอตึงๆอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไฟกากจัดเลย
ขอตึงๆอ่ะขอตึงๆอ่ะ
ก็เป็นไนท์กับมาโคครับลุง
เอเมนดี้น่ะตึงๆ
แล้วก็ว่างหนึ่ง
เนี่ย
ผมถามกากินังให้อยู่
เขาเล่นปืนบ้านนั้นอ่ะ
ไม่ปืนพี่ไม่ปืน
เฮ้ย
เพราะว่าไม่เขาลงที่สตาร์โลเพลงยังไม่มีปืน
มาชุบเพื่อนด้วยมา เข้าไฟตรงให้ดีกว่า
ขอแทนนะจุกเพื่อน
รั้งขีดล่าง KKK ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
เขาแล้วเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้ว
อีกบ้าแล้วโอ้ยเจ๊
ลงมาหน่อยป้าไปตายก่อน
ไม่ทำ
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
หน่อยดิ
หน่อยดีศพไปกลางหน่อยพี่จวี
กลับศพแทนหน่อยดิเฮ้ยกลับศพแทนหน่อยดิบอกเพื่อนกลับศพแทนหน่อยเขาตายเยอะ
ผมแค่นั้นแหละเอาศพไปกลางเอาศพไปกลาง
ชุบเพื่อนอยู่นะไกล
เอ้ยกลับศพแทนกลับศพแทนหน่อย เลยตรงกลางกับเลยตรงกลาง
กระตบไปกลาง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 
โอ้ยเหี้ย
เยอะจัดเลย
เอาไม่ตายเอา
ไอ้กูมึงช่วย
โอ้กูฆ่าเยอะจัดเลยกูฆ่าเยอะสัตว์เลยแม่งไม่มีใครแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะ โหกูฆ่าเยอะมากอ่ะ
ใครเป็นงงอีกคนอ่ะมึงมีมึงคนเดียวไม่ใช่ไง เอาศพกลับมา
ไม่ช่วยเพื่อนอีกแล้ว
ไอ้จอนปล่อยจอน ตัวพี่มอส ไอ้ดึงศพออกจากมือเขาดึงศพออกจากมือเขาดิดึงศพออกจากมือเขาดิพี่มอสตาย พี่มอสเอง
สวยจัด
อ้าวเชี่ยตายโบ
ลุงฟังเถอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่กูเอาให้เยอะจัดเลยนะ มีใครเห็นป่ะไฮไลท์อ่ะ
เฮ้ยแม่งเหมือนได้บัฟอีกแล้วเว้ย5 ทุ่มแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยว่ะ
โอ้ยตะกี้นี่กูได้เยอะจริงกูไม่ฟรีเลยกูได้ไป5-6 ตัว ไอ้หูลุงหัวเหลืองเหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่กูเปิดได้ไปตัวหนึ่งตัวเดียวก็พอแล้ว ว่า
เหี้ย เออจริงนะ
ชุบไปต่อ
ไอ้เหี้ยแม่งคอมแรงแม่งทำให้ฝีมือที่เราแบบว่า ไอ้เนี่ยดีขึ้นจริงๆนะ
ติดต่อมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย